ทุกคน
เออ
เฮ้ยไปหลังเวทีกันเยอะแยะเลยมันก็เชอะแฉะเชอะชา
เออเจอชาด้วย แล้วไปไหนต่อ
เราก็มา ก็มาจะไม่ทัน
ตตีหัวที ล้ออะไรเนี่ยถึงไหนแล้ว
ทัน
ทัน
ทันครับ
ทั้งหนังไทยหนังฝรั่งอีก
อ๋อได้ได้
คอไม่ค่อยดีเลย
เอา
ช่วยช่วยเป็นลูกคอหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นลูกคอให้
ได้ครับ
ช่วยดิ
มีตัวช่วย
ทั้งหนังไทยหนังฝรั่งอีกกระทั่งหนังจีนเรื่องจอมยุทธมีดบินสู้กันเป็นทิศทาน ทั้งหวังอยู่มูดลีตลอดทั้งที่เจ้าชี้ ประกบคู่กับเดวิดจี ลงต่ำหน่อยมันสูงไปวะ
ตาม
ผมเองก็เสียงต่ำ
ตาม
พอแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เสียงเหมือนกัน
ขนาดหวีอันอันยังหลงฉันพูดตรงๆไม่ได้โม้ไปควงแขนเดินโชว์ต้องยกนิ้วโป้ให้ฉัน พูดกันแต่เราเราเออ
เออ
คืนนั้นฉันเมาเต็มที่ได้ได้กับหมาไปสามที
เฮ้ย
ผมนึกว่าหวีอันอัน
แม่พ่อ สายันสัญญายอดรักไม่มาไม่ได้กล้าประชัน สายันสัญญายอดรักไม่มาไม่ได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีเอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดี
มาตายเป็นผีเผาที่สุพรรณ
สายันสัญญายอดรักไม่มาไม่ได้กล้าประชัน สายันสัญญายอดรักไม่มาไม่ได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีเอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีตายเป็นผีเผาที่สุพรรณ
เอาไปเล่นบ้านเลยไหมล่ะมึงอะ ไอ้เพื่อนไปไหนอะ
เอ้า เฮ้ยพี่
เพื่อน เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลยอะ
หรือว่าจะแหกคุกไปแล้ว
มันแหกคุกไอ้พวกนี้ไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นนักโทษเอางี้ เดี๋ยวมึงสองคนอ่ะวิ่งไปตามมันกลับมาติดคุก
เอาแล้วพี่อ่ะ
เดี๋ยวพี่อยู่เฝ้าคุก ไม่ได้เดี๋ยวกูไม่ได้เหรียญกล้าหาญนะ
เอองั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
เออเจอกัน
โชคดีนะพี่
เดี๋ยวไปตามมา
โชคดีโชคดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กลับมาก่อน